ฝันว่ายางมายางมาบัดนี้ก็มาเห็นเพิ่นยืนยิ้มอยู่นี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นเป็นคนรูปร่างจั่งใดพ้อในใน
โอ้ผู้ใหญ่ดำแดง สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับบ่าวศักดิ์วิโสบอลน้องนาเดียนะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ จุดเก็บเชือกนะครับผมของ อ่า พ่อล้ำนะครับผมที่เอาเชือกผูกคอนะครับผมวิญญาณเฮียนนะครับ มาไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับตามที่ผมได้ตาม นะครับแนวทางให้กับ เอฟ ซี ก็ นะครับผมงวดนี้ก็ตามสองครั้งนะท่านผู้ชมครับงวดนี้ ครั้งนี้บอกว่าเห็นพ่อล้ำบอกว่าฝันดีมากเลยนะท่านผู้ชม นะครับไม่รู้ว่าตัวเลขจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวเดิมนะครับผมยังไงก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เซ่นไหว้นะครับผมวันนี้เราได้น้ำแล้วก็เครื่องดื่มมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของน้องนะครับผมที่เสียชีวิต นะครับผมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมตามด่วนอย่าลืมอย่าพลาด นะครับผมกับเชือกผูกคอ วิญญาณเฮียนเอาอยู่กันทั้งหมดเลย นะครับมาเจอพ่อล้ำแม่สวยด้วยนะท่านผู้ชมครับตรงต้นไม้นะครับจะเป็นที่เก็บเชือก นะครับผม วันนี้เมื่อนี้มีเพื่อนบ้านมันมาเมื่อนี้
แม่น
มีเพื่อนบ้านนำอาจจะได้ติดตาม
ค่ะเผื่อพ้อเลา มีแนวทางให้
แม่ครับวันนี้ผมพูดเบาหน่อยนะ เอฟ ซี ผมเจ็บคอแล้วครับเหมือนจะเป็นไข้นะครับผม เนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราลงไปด้วยกันเลย นะครับผมไปหาพ่อล้ำนะครับผมแล้วก็ ยายสวยแม่สวยของเรา นะครับผมไปกันเลยครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับผมมาบอกกล่าวนะครับดวงวิญญาณก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณน้องนี่ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อมื้อนี้ อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้ ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ให้เพิ่นมีโชคมีลาภได้จะได้พาไปทำบุญ หา นี่ครับท่านผู้ชมนะครับขออนุญาตถ่ายทำเด้อมื้อนี้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ ถวายอันนั้นให้อยู่ดอกมื้อนี้ อยู่ในถุงนะท่านผู้ชมนี่จะมีเชือก สีเขียวๆนะครับ ผมมายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือน ขนลุกนะท่านผู้ชมนะครับ มีแมลงวันเขียวๆด้วย นี่ครับ แมลงวันเขียวครับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตถ่ายทำเด้อนะครับผม
มันผ่านมานั่นแหม
เฉพาะเออ วันเฉพาะวันพระนี่จำได้อยู่
อืมแม่ฝันมาจากไหนครับมันผ่าน
คันก็บ่แม่นวันพระนี่จำบ่ได้
ว่างหั้นแม่ฝันว่าจั่งใด หว่างวันพระที่ผ่านมาจำ
เอาก็ยังว่าฝัน ฝันวันพระที่ผ่านมาบ่
ครับผม
พู้นฝันว่าไปอยู่ประเทศผู้ดำดำพู้น
อะอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง
อืม
ประเทศอิหยังดำดำแหม
เม็กซิโก
ประเทศที่ที่กูมันอยู่ในป่าในดงเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เออ เม็กซิโก <laughs>
เฮ็ดกระท่อมจุลกจิเล็กเนาะ
อ่า
เออ
แม่ก็ไปเรื่อยๆบ่เห็นบัดนี้
ครับ อืม
ว่าสิหนีก็หนีบ่ได้เนาะ
อืม
ว่าสิบินก็บินบ่ได้เพราะว่าเจ้าของนอนขด
ครับ
อืม
มันก็บินยาก
อืม
บินยาก
เออบัดนี้ก็ไปอีกก็ไปพ้อผู้สี่คนน่ะไปสี่ห้าคนนี่ล่ะไป
อืม
อืม
เออ ไปพ้อไปเฮาไปไปเอาเลขเพิ่นว่าแม่ใหญ่นั่นล่ะ
อืม
อืม
เออบัดนี้ไปที่ที่แรกก็ไปก็เห็นเห็นแม่ใหญ่ผู้หนึ่งเขานั่งห่มผ้าอยู่จั่งซี้เนาะ
อันนี้สองสองสามนี่เนาะ
เออ
ห่มผ้าแม่ก็เลยถามว่าแม่ใหญ่ทางนี้
อืม
อั่นสิลัดไปทางประเทศไทยได้บ่ว่าจั่งซี้
อืม
เลาก็ว่าได้อยู่แต่ว่าต้องเสียค่าด่าน
อ๋อ
อืม
แม่ก็เลยว่าค่าด่านจักบาทสี่สิบบาทโอ๊ยบ่มีเงินดอก
สองห้าสามนี่เนาะ
อืม
ค่าด่านสี่สิบบาท
เออ
นี่ห้านี่สาม
ค่าด่านสี่สิบบาท โอ๊ยจั่งซั้นบ่ไปดอกสิหาเลาะไปทางหลังว่า
อืม
ก็เลาะไปก็ไปบ่ได้อีกเพราะว่ามันมีแต่รั้วกั้นหมดเนาะ
อืม
อ๋อ เขากั้นไว้เบิดอืม
ซุหม้องเลย อื้อ
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดก็
สรุปแล้วแม่ได้เสียเงินบ่ บ่ทันได้เสียบ่
หือ บ่ได้บ่ได้เสีย
บ่ได้เสีย
แม่บ่มีเงินเสีย
อืม
อืม
ก็ว่าสิจอบหลอยเอาก็จอบหลอยก็บ่ได้ดอกอยู่หั้นล่ะ
อา
อืม
บัดนี้ก็ไปพ้อผู้หญิงผู้ชายสองสามสี่คนนี่ล่ะไป ก็เลยไปเฮาไปไปเอาเลขเพิ่นว่า
อืม
เออ
เพื่อสิได้ค่าด่านเขาสี่สิบบาทพู้นน่ะแม่ใหญ่นั่นพาไปลงเลขต้นก็ต้นน้อยน้อยจั่งซี้ล่ะ
อืม
ต้นก็ต้นอันอิหยังเขาเอิ้นต้นอันต้นบักม่วง
อืม
อืม
มันก็มีหม้อเก่าเก่ามีหยังเดะคุบอยู่จั่งซี้ล่ะคุบ
จ้ะ
ครับ
อยู่จั่งซี้เลาก็ไม่เอาเลข
คนเบิ่งเป็นหลาย
แม่ก็เลยยืนเบิ่งอยู่จั่งซี้แต่บ่เห็นเลขเดะล่ะ
อืม
อืม
บ่เห็นเลขแม่ก็เลยว่ามากูสิลงเองนะ <laughs>
<chuckles>
บัดลงแล้วก็เอามือม้วนเจ้าของอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม ครับ
อื้อม้วนอยู่จั่งซี้บัดนี้ก็เป่าจั่งซี้
อืม
เอาออกมาเห็นเลขอีหลี
เลขแดงจึ่งครึ่งเลยบ่แม่
อืม
ฮะ
แดงบ่ สีแดง
อันอันเขาวงกลมนั่นมันแดงอยู่
โอ
เขาวงกลมแต่เฉพาะอันกลมนั่นล่ะแดง
้
แต่ว่าอันตรงกลางบ่แดง
อืม
อืม
เห็นอันเจ็ดศูนย์ศูนย์มานี่ก็เขาบ่ได้วงกลมตัวนี้
อืม
ก็เลยห้าหกนั่นวงกลม
โอ้ เขาวงกลมให้ห้าหก
อืม
เออ เขาวงกลมให้ห้าหกว่ามันบ่ออกไทยมันก็สิมันบ่ออกลาวมันก็สิออก
วงกลมให้ได้จึงคือเลย
อื
ไทยบ่เราคิดอยู่นะ
ม
อืม
บัดนี้ก็อันผู้ชายผู้หนึ่งเนาะหนุ่มๆแหน่จักหน่อย เพิ่นว่าเพิ่นประเทศไทยเพิ่นสิส่งทูทูบมาช่วยมาช่วยหมู่เราเดะเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพราะหมู่เราทุกข์ยากเพิ่นว่า
อืม
อืม
แม่ก็เลยเว้าว่าเออแม่นเพิ่นว่าข้อยนี่ล่ะเป็นทูทูบเพิ่นว่า
<chuckles>
โอ้ยเบิ่งเฮ้ยนี่ล่ะข่อยนี่ล่ะเป็นทูทูบเพิ่นว่าเว้าหน้าตาเสยเลยนะ
เออ
นี่ล่ะสิมาซอยหมู่เจ้าเอาไปซื้อเอาเด้อเลขมีส่ำนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นเพิ่นบ่วง
อืม
เพิ่นวงให้แต่หกห้า
บ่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  แม่น
วงไหนทั้งหกหา
เออ
เออ
หกกับเก้าก็อย่าลืมอีกแล้วเหมือนเดิม
เออหกกับ
มันบ่แม่นจั่งซั้นเดะมันออกลาวไปพู้น
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้ออกลาวเนาะลาวมันออกห้าหกห้าหกห้าเก้า
มื้อแน่แล้วบัดหาออก
อืม
เออกันเอาอันสี่ศูนย์นี่ไปควบมันก็สิเป็นสี่มันก็สิเป็นสี่ห้าหกอีกคือเก่า
มื้อแลง อืม
อืม
เพราะว่าลางคนเขาซื้อบ่เป็น
จ้ะ
เที่ยวลาวได้บ่แม่มื้อแลง
หือ
หกอิหยังก็หกห้ากับเจ็ดศูนย์ศูนย์
เออก็เสี่ยงลาวแหล้วเนาะ
อืม
เผื่อมันออกเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม
ครับผมมื้อนี้แม่มาเลี้ยงงัวบ่นี่มื้อนี้
เออเฮ้ยมาซุมื้อ
นั่งเฝ้า
มาซุมื้อมาเฝ้าเสือกนี่แม่แม่เสือกก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่เนาะ
บ่ได้ไปไสดอกอือ อยู่หม้องเก่าแหละ
โอ
เชือก้ก็ได้ฝันส่ำนี้ล่ะ
อืม
ครับผม
ยังว่าคันมันบ่ออกลาวมันก็สิออกไทยจนได้แหละยามถ้าเบิ่ง
ฝัน ฝันวันพระ
ฝันวันพระ
มันฝันเฉพาะวันพระแหม
เว้าติ
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเรามานะครับผมให้พ่อลำนะครับผมบอกกล่าวดวงวิญญาณนะครับผมแล้วก็เสียเอาเชือกมาให้
นั่งเอาให้เพิ่นซะแล้วก็เดี๋ยว
เอฟซี
มาเด้อตาเอ้ยมากินเอ็มร้อยกับน้ำเปล่าหลาย
เบิ่ง บ่แน่ได้เพื่อให้เฮ็ดเห็นเห็นเลขอยู่ในเชือกอีก
แม่นเอามื้อนั้นเด้อยู่เสียกเห็นเสียกเท่าใดมื้อนั้นนี่
เด้อซื้อน้ำมาถวาย เดี๋ยวเบิ่งใหม่เพื่อเลขออกในเชือกอีกบ่แน่ได้มื้อนี้
จำ โอ้จำบ่ได้เด้อมื้อนั้นออกตัวใดมื้ออยู่เสียก
จังว่าเดี๋ยวเบิ่งใหม่ก็ได้พ่อ
ผมบอกแหมว่ามันเขาเจ้าถือหรือบ่มันบอกตัวใดคือบ่พอเด้
นี่เด้
บ่
ตัวที่พ่อบอกนะนี่เลขโพ
บ่
แปดแปดหกห้า
ในเสือก
โอ
อืม้
มันก็บ่เว้ยหัวขึ้นคือเก่าตัวนี้
วันจันทร์
อืมบ่
โอ้ยตัวเดียวกันตัวนี้
เจ้าให้สี่ห้า
อืม
ให้สี่ห้ากับ
บ่เขาเห็นอยู่เสียกแหมโอ้แปดหกห้า
อืม ครับ
เว้ยว่าแปดเก้าห้าแม่เว้าผิดตัวโอ้เขาเจ้าขนแตกเลย
แสดงว่าว่าสันเล่าวมันแต่เฮาบ่ได้มาตามพ่อแต่ว่าตอนนี้
อืม
เลขมันโผล่ขึ้นในเสือกไง
มันโผล่ขึ้นเอง
เอออยู่เสียกแม่นแม่นแม่นเห็นอยู่
เออเลขโผล่ขึ้น
ครับผม
เสียกมื้อนั้น
ในเสือก
เดี๋ยวเราวันนี้เรานะครับเดี๋ยวเราตามรัฐบาลไทยของเราอีกเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับหนึ่งเมษายน
แม่นแม่นบ่ได้เบิ่งอยู่เสียกโอ้เลขมันอยู่เสียกมื้อนั้น
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมวันนี้เผื่อ เอฟ ซี
อืมใช่
นะครับผมจะได้ไล่ตามความฝันของพ่อล้ำนะครับผมเกี่ยวกับวิญญาณเชือกผูกคอนะครับท่านผู้ชมนะครับของน้องที่เสียชีวิตนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ฝัน
หัวที่สามแล้วเด้อ
ที่สามมาเด้อเสือ
<coughs> งวดสามเอาแห้งๆปังๆ
สามแล้วเด้อ
ที่เกิด
ได้หลาย
ปังปังสามตัวไปเลย
อืม
สามตัวไปเลยโอ้ได้แล้วมาเช้านี่แต่ว่าสิเบิ่งอยู่เสียกเอา
ฝาเอ็มลอย
อืม
เอากินน้ำก็หลาย
สิว่า
เออเอาน้ำไปกิน
เท่าใดแล้ว
ฝาเอ็มลอยตัว
กันเด้อ
บ่
ที่เปิดให้เพิ่น
กินน้ำกินหยังกันเด้อ
ตัวใดแล้ว
ห้าห้าสอง
โอ้
ฝาเอ็มลอย
แม่นอีหลีตัวนี้
<laughs> นี่ได้พอข้างในอะเหล็กอยู่ข้างในอะเหล็กข้างในสีแดงอะ
โอ้ยตาบ่ดีว่ะ
นี่เห็นบ่
โอ้หาหาสองอีหลี
นะฮะสองนี่ครับท่านผู้ชมนะครับเชือก
โอ้ยว่ามันสามไหม
เพิ่นเอาน้ำเพิ่นเทน้ำมากินบ่พ่อ
ตาบ่ค่อยดี
เทบ่
บ่คือบ่คือ
เออ มันมีเด้น้ำ
มาลองเท
เดี๋ยวเพิ่น
มากินเด้อน้องเอ้ย
น้ำตา
เออหลายตาเอ้ยไม่กินน้ำกินได้เด้อมีเอ็มร้อยยังพร้อมเรียบร้อยเบิด
อืม
เขาก็หากินมื้อเช้าแล้ว
อืม
กินเอ็มร้อยเอ็มหยัง
เรื่อง
เพราะว่าตั้งไว้เบิดขวดแล้วมันก็ดีเด้นั่งเฝ้าอยู่นี่ยายสวยเนาะ
มี มีเอฟซีทักมาบอกผมอยู่เด้ว่าให้ซื้อเหล้ามาถวายเพิ่นนี่ก็เลยว่าโอ๊ยพ่อเลาบ่ให้กินก็เลย
ก็ฝันว่า เออ บ่บ่บ่เรามัน
เออ พ่อว่า
อืม
มัน
เดี๋ยวข้าแต่เมา
แม่นครับทำไมไม่เอาเหล้าไปถวายน้องเขาหน่อยน้องเขาชอบกินเหล้าเพิ่นว่า
มันมัน มัน มันสิบ่หมันนะ
ไปเซ่นไหว้
บ่ได้บ่ได้ครับ
พ่อว่าเซ่นไหว้
มันสิผิดพิธีเพิ่นทางพี้เนาะ
ฝันมายางมายางมาบัดนี้ก็มาเห็นเพิ่นยืนยิ้มอยู่นี่ล่ะพอสิมาขอเรียกเล่า
อืม ครับผม
ถามก็บ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนรูปร่างจั่งใดพ่อในใน
โอ้ผู้ใหญ่ดำแดงสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่ล่ะ
อืม
อืม
ยืนอยู่นี่ล่ะผู้เดียว
ครับ
พ่อก็เลยยางมาบ่ถามในหัวยามยามเนาะ
อืม
อะฮะ
มาก็เลยไปกวนกุจีอยู่หั่น
ครับ
มันขี้กุจีขี้ข้วยน่ะ
อืม
อืม
คนบ่ได้ก็เอามือเคี่ยวออกมาก็ได้ใส่เต็มคุหมอกหลอก
อืม
จี้หัวก็พันแบบนี้วะ
อืม
<laughs>
ฝันไปคนกุจีเฉยวันโอ้ยนั่นล่ะความฝันว่านั่นล่ะ
แล้วแล้วคืนนั้นที่พ่อมานอนพ่อว่าพ่อมานอนเฝ้าเชือกอยู่นี่
แม่น
เออก็นี่แหละมานอนอยู่นี่
คืนนั้น หลังจากที่ผมมาตามล่าสุด
เออ
เออ
แล้วก็มื้อใหม่มาพ้อว่าพ่อมานอนเฝ้าเชือก
ก็มานอนให้เลขมันอยู่น่ะ
อืม
เออ
อืม
มันก็อยู่อยู่เลขนั่น
บ่
อืมบาดมันผมบ่ได้กลับหัวขึ้นที่บัด
บ่ได้ปีน
อืม
บ่ได้ปีนในหัวขึ้น
ไสพ่อนอนหม้องนี้เลยบ่พ่อซะนี่
เอาก็นี่แหละก็นั่นก็ย่ำก็เคลียร์โพไว้ก็ปูสาดตรงรองหั่นเอาเพียง
อืม
เออ
ปกตั้งหัว
ครับผม
เออ
หัวชุบไว้หั่น
โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยตัวนี้กับเชือก
เอาก็นอนอยู่กับเสียงอยากญาติเพิ่นเบิด้เงินหลาย
โอ
เออ
เอาไปเอามามันก็เบิดอีหลีมันบ่ได้โอ้ยหกขึ้นเนาะ
จั่งว่า
อืม
F เอฟ ซี ก็พิจารณาตัวเลขเด้อเลขหกกับเลขเก้านั่น
ตัวนี้คือเว้าอยู่นี่คือเพิ่นมาเสี่ยงเลขแล้วไอ้เพื่อนบ้านให้ว่าเอาไป
อืมญาติเพิ่นเสียเงินหลาย
นะครับผมอืม
เลยบ้านได้ตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
บ้านเพิ่นบ่อวยหัวขึ้นมันก็โทรมาแซวๆติ
อืม
บ่กลับหัวขึ้นเนาะ
เสียดายเนาะ
เว้าอยู่นี่นี่เพื่อนบ้านนี่นับงวดบ่ได้เลยตัวนี้ที่เขามานี่
มันก็ แม่นเขาเจ้าก็ซื้อตรงๆนี่ล่ะ
อืม
เขาเจ้าก็ซื้อสี่ห้าหก สี่ห้าหกอยู่หั่นบ่อวยขึ้น
ครับ
ออกสี่ห้าเก้าโอ้ยประเทศไทย
แสดงว่าให้แม่นให้อีหลีเพื่อนบ้านแต่ก็อย่าลืมนะครับผมรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนก็ยังสองงวดซ้อนแล้วนะครับผมสำหรับ
โอ้ ให้แม่มาเบิ่งนะให้แม่ตาดีเฒ่ามาเบิ่งเสียแล้วเฒ่าเอ้ยมาเบิ่งเสียให้ลูกว่าได้แล้ว
เชือก ตอบ ผู้ฝันดีถ้าแม่แล้วก็ฝันดีคือกัน
บ่มีแว่นตาแม่แม่เบิ่งแหน่แม่
เมื่อ
มาเบิ่งแน่เสีย
เมื่อกี้นี่ก็ไปสัมภาษณ์ความฝันแม่แล้วก็ฝันว่าฝันดีอยู่เด้
อืมแม่เลาฝันดีอยู่
เนาะ ให้เราเบิ่งเชือกเบิ่ง
มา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 ผู้เจ้าเว้าเป็นเขาเจ้าเบิ่งเจ้าหลายเด้อเบิ่งพอ
หลายบ้านบ้านเลย
เบิ่งพอบ่ค่อยหลายพอบ่เป็นถ้าเบิ่งยายสวยเบิ่งหลายครั้งแวกโลด
เนี่ย บ่แน่เด้เพื่อเพิ่นให้เห็นเลขเนาะเพราะว่ามื้อนี้มาถวาย
นี่บ่คิวๆนี่นี่นี่คนสงสัยบ่นี่นะมันตัวอีหยังนี่นี่นี่อวยมาเมื่อนั่นนี่นั่นนั่นนั่นมันแม่นเด้เฒ่าอวยขึ้นก็ถือเลยทีหนึ่ง
เครื่องดื่มเพิ่น
เห็นเนาะตอนนี้พ่อ
เขียนให้เรา
อืม
เลาเห็นเลขโผล่
อืม
งวดที่ว่าเรามาตามพ้องงวดนั้นก็คือแปดหก
ตะเอ้ยขอให้มีเลขโผล่ขึ้นมาคือมื้อนั้นนะ
แปดหกห้า
อืมมาทางนี้ก็ได้นี่นี่มันเสียง สงสัยแต่บ่อนนี่บ่อนก็เห็นนี่นั่นล่ะบ่อนน้ำเจ้านั่นล่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เรารอเลขโผล่นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเลขเอามาเช้ามันได้เท่านั้นล่ะได้เท่านั้นล่ะ
อ่าแม่เห็นแล้วเด้นี่ เห็นบ่แม่
นี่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 มันสิเห็น
อืม
นี่เห็นป่ะ เว้าแล้วหัวแอ๊กแอ๊กเขาเจ้าเบิ่งดีแม่น อย่าด่าเด้อเพิ่นว่า
นี่
เออเห็นแล้ว
นั่นเห็นแล้ว
ตัวนี้เลขหาเด้อนี่
เด้อเราเขียนเอา
ห้า โอ้ยสามสามก็สิสองตัวตัวเนาะบาท
เดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยวทำเล่าบ่
อืม
เออ
เออเอา
ตำลาว
ห้าสามสามแปดเพิ่นว่า
โอ้เลขสี่ตัวบ่
ห้าสามสามแปด
เออ
เลขสี่ตัวเลยตัวนี้
นี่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 เลขสามมันอยู่ตรงกลางนะนี่
เออเจ้าเห็นเจ้าก็บอกไป
นี่เลขหามันอยู่
อืม
เจ้าก็บอกลูกไปดิ
พี่นี่เลขแปดมันมาอยู่ท้ายพี่
อืม
ห้าสามสามแปด
เออ
เออสี่ตัวบ่ได้นี่แหละมันมาแล้วนะ
มันมีเบิ้ลอยู่บ่
เอาเลขเล่าสิเบิ่นตัวเท่า
แมนอยู่นี่แมนเลยล่ะ
อืมนี่ครับผมแม่เห็นนะครับผมเป็นห้าสามสามแปด
นั่น
อืม
ห้าสามสามแปดนะคือ
กันคันมันตีก็ห้าสามแปดเลยก็ได้เอาเนาะ
อืม
เออ
เนาะแม่
ห้า
เพราะ
มันก็บ่
สามแปด
ว่ามันเพราะว่าห้าสามกับสามแปดเนาะ
แน่เนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะแม่นถือแล้วถือแล้ว
มันจับคู่เนาะ เนาะ
อืม
มันก็มันก็ซ้ำเลข
เออห้า
ห้าสามแปด
ห้าสามสามแปดเอ้นะ
เป็นห้า
เอ็น
นี่มันเห็นอยู่ในเชือก
สามแปด
ห้าสามแปด
ด้วยนี่เด้อ
อืมอืม
จั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะแต่เราจับเอาเนาะ
เอ็นนะเพิ่นว่า
นี่มันเห็นอยู่ในเชือก
อืมอืม
ครับ
นี่นี่เลขหาอยู่เทิงเจ้าบ่เห็นอยู่บ่ดิ
อืม
อืม
อันนี้หานี่สามสามแปดอยู่นี่มันอยู่ติดกันเลยสามสามแปดนี่
เออ แม่นแม่นแม่น
อืม
แต่หาที่มันมาอยู่สูงสูงก็เขาหน่อยหนึ่ง
อืม
ว้ายสี่ตัวเนาะๆเด้อล่ะเอ้ยสิเอาแม่มสี่ตัวนี่ล่ะสี่ตัวมันสิได้หลาย
อืม
ก็สิได้ค่าอันอันนี้เด้อลูกเด้อ
อืม
โอ้ยแม่นอีหลีเด้อบ่ได้ว่าเล่นเด้อนี่นี่มันอยู่หม่องเสือกมันผูกคอนี่
ครับ ครับ
นี่สงสัยมันสิเป็นตัวหลัดตัวนี้มันสิเป็นอยู่ในไหมนะ
อืม
อืม
นี่สงสัยมันเป็นนี่อีหละเห็นบ่นี่ นี่นี่เลขหามันสิอยู่เทิงนี่ ปันนี้ก็มาสามสามแปดปีแปดอยู่นี่
อืม
โอ้ยอยากสิให้เบิ่งเนาะ
อืมถือเลขลาวว่าติ
อืม นี่เด้อ อันนี้เลขนี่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 อันนี้เลขหาอยู่บ่นี่
สอง
อืม
อันนี้ก็มาสาม
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นสิเห็นตัวอื่นก็บ่รู้
สาม แปดพี่
อืม
อืม
นี่เลขหาอยู่พี่เด้ออยู่สูงกว่าเขา
ครับ
บัดนี้มาละสามสามแปดอยู่นี่นี่เลขแปด
อื
นี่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 
ม
อืม
อืม
เฮ้ยแม่นเลยล่ะบ่พลาดดอก
มันอยู่ในจุดที่ว่าเสือกมัดกับไม้เนาะ
เออ
อืม
บ่ตัวนี้ตัวนี้หม้องมัดกับไม้อยู่ฝั่งพู้น
นี่อยู่ฟังพี่อันนี้สงสัย
ตัวนี้สิเป็นคล้ายๆคือเลือด
เออสงสัยสิ
คล้ายๆคือสีเลือด
ตรงอยู่คอมันเนาะ
อืม
อืม
อื
เรียกเนี่ยมันบ่อยาก
ม
จังได้ก็ถึกเด้อลูกเอ้ย
อืม
อืม
เมื่อวานก็จับเบิ่งผู้เดียวหมดเหนือโลด
อุ้ย
ตะกี้บ่บ่หันจับเดี๋ยวนี้จับเหรอ
<laughs> เจ้าเดี๋ยว
เริ่มลึ
อืม
จับกันตัวมันลึงเนาะ
งแล้วเนาะแม่
แม่น
เริ่มมาอยู่โดน
คือแม่นี่มาแต่งข้าวแต่ง
บ่ย่าน
มาอยู่โดน
หยังให้กินซุมื้อบ่แม่
แม่น ฮะ
ซุมื้อเลยทุกเช้าเลยต้องเอาข้าวมาให้กิน
ไม่กิน
เออ
ก็หาข้าวหาน้ำมากิน
นี่เราก็เอามาแต่เช้าพุ่นเห็นเด้ตังอยู่นี่นี่
กาที่เอามากินสะไส้
อืม
ก็เอามากินหมดซะไส้พุ่น
ปิ้งหมูสองปิ้งไปข้าวกับน้ำเต็ม
โอ้ยแล้วก็
อืม
มวนเถอะแล้วเลี้ยงเราดีปานนั้น
สี่หาอย่างที่มันเศร้ายายไป
แต่ว่าเพิ่นเคยเข้าฝันแม่บ่เพิ่นบ่อยากไปไสบ่แม่หรือจั่งใดที่ว่า
อ๋อมันบ่เข้าฝันเลยชุดนี้มันบ่ได้ฝัน
บ่รอบ รอบก่อนที่แม่ว่า
รอบตอนรอบนั้นไหมรอบก่อนไหม
รอบก่อนฝันอยู่แต่รอบนี้บ่ฝัน
มือนั่นบอกคัน คันคันบ่ว่าเอาพระมาบ่
อืม
ถือเลยได้เหมือนเนาะ
ถูกเลยเด้อมื้อนั้น
อ่ะคือว่าเอาผ้ามา
ว่าจะเอาพระมาสวดนี่
อ้อว่าพากันบุญเนาะ
โอ้
สามองค์พะนะว่า
มื้อ
อืม
ว่าก็เลยผิดไปแต้มหนึ่ง
มื้อวันจันทร์นั่น
อืม
อืม
เวลาบอกแล้วอย่าไปหาบุญอย่าไปหาบุญอยู่ซื่อๆก็บ่ได้เนาะ
ไม่ผิดไปแต้มหนึ่ง
อืม
มันว่าไปดิมันก็เลยโอ้ยเขื่อนแต้มเดียวหนึ่ง
อืมแต้มเดียว
มันได้แปดเจ็ดสามเลขมันออกเท่าไหร่อีหยังก็เจ็ดสอง
อืม
อืมอืมลดแต้มหนึ่ง
เออแม่น
แต่ข้าเจ้าอุบลเพิ่นถูกแปดเจ็ด
อืม
อืม
ว่าถูกได้จังได
เพิ่นเพิ่นจับทั้งหน้าก็มีได้แม่เพิ่นลางคนเพิ่นเพิ่นจับเลขหน้าจับเลขหน้า
เออ <coughs> แม่ใหญ่นั่นโทรมาโอ้ยถูกห้าสิบบาทจ่ายแปดเจ็ดอ้าวมันถูกวันใดล่ะวะ
<chuckles>
<laughs>
มันถูกข้างหน้าเพิ่นว่าเอ้า
อา เ
อื
บ่ฮู้
ม
ขาจับเลขหน้าเขาจับเลขหน้า
แล้วซั่นน่ะ แม่น
อ่ามันได้แปดเจ็ดสามเนาะ
อืม
สี่ตัวหน้า
เด็กมันออกแปดเจ็ดสอง
อืม
เออ
ครับ
มันออกสี่เจ็ดสอง
เออสี่เจ็ดสอง
วันเอ่อวันรอบนั้นที่พ่อเห็นเลขโพน่ะมันก็มันก็แค่มันก็ปีนเนาะเป็นเลขปีนเนาะ
แม่น
ส่วนมากมันสิปีนเนาะเลขหก
เออคือว่าว่าหันเก้าห้า
หกกับเก้า
เก้าห้าห้าเก้าแม่นบ่
นี่แหละตัวสำคัญเลย
เออ
นี่อยู่เชียงมันแม่นอยู่
มันก็เป็น นี่เด้เลขที่พ่อเห็นเลขโพนี่
อืม
เออเห็นอยู่เชียง
เออเออเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันโผล่ปอบๆๆๆเลยนะ
อืม
ว่าหันบอกอะไรแล้วหัน
เออ
ยังได้สวย
ห้าสามสาม
นี่
โอ้ยนั่นละนั่นละ
แปดนะครับผมเผื่อ
นี่เลขโพในเสือก
อืมส่ำนี้เอง
เอฟซี อยากจะเที่ยว
อันนี้เลขเลขของเมื่อเช้านี่
เอ้าเดี๋ยวให้พ่อถือก่อน
ตัวนี้เลขสดๆร้อนๆพ่อเอา
เออนี่ขอ
อันนี้เด้อ
มื้อเช้านี่
อันอันนี้ขอเมื่อเช้านี่
อืม
พอมื้อเช้านี่ของเพื่อนบ้าน
ครับผมอืม
อืม
อันนี้เลขแม่เห็นในเชือก
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนบัตร
ขอมื้อเช้าเลยสดๆร้อนๆเลยเหรอพ่อ
สดสดหอนเลยตัวเดียวกันเลยล่ะ
อืมเพื่อนบ้านนะครับ เย็นนี้นะครับผม
เอ้าที่แม่เห็นอันที่ว่าพ่อในเชือกนี่ก็พศเกิดเพิ่นตัวสามแปดบ่ทันได้ออกเดะ
เออแม่นแม่นแม่น
อืมพศเกิด
เออ สองห้าสามแปด
อืมอืมอืม
มันออก
แม่น
บ่ทันได้ออก
อืมเงินแห้งปังๆนะ
มันก็จะโหดแม่ก็บ่จัก
อืม
ฮะ
บางทีมันก็จำให้ในแม่ก็บ่จัก
เออ
เกือบ
นี่เด้พศเกิดเพิ่นนี่ในใบ
อืม
นี่เด้อพศเกิดเพิ่นเด้อ
โอ
เบอร์ส้องห้าสามแปดเป็นพศเกิดนะครับผม
อืม
สองห้าสาม
ของ
นี่ก็สำคัญตัวเนาะ
แปด
น้องผู้ที่เสียชีวิตนะครับผม
อืม
นั่นบ่
แม่นเพื่อออกเพื่อนบ้านบ่แน่เด้เนาะ
อืมนี่
แม่น
แม่น
โอ
ค่ะบ่แต่ห้นูที่แรกมันว่า
มันก็ตัวเดียวกันตัว
คือคือบ่ตัดเลขเป็นห้าสามแปดเลขก็ได้ตัวนี่เห็นบ่แม่เห็นเราเห็นห้าสามสามแปดว่ะ
อืม อืม
เออ
เลยหาสามแปดแล้วเดียว
เออห้าสาม
นี่เขาอีกแล้วเด็ก
อืม
เด็กเล่าเขาอีกแล้วนี่นี่ถือแล้วเรียกแล้ว
บ่แน่เดะอาจมันสิมา พ.ศ. เพื่อนเพื่อนบ้านก็ได้
แม่น
พ.ศ.
ที่ตัวนี้บอกสองเทียตัวนี้บอกเที่ยวเดียว
อืม
มื้อเช้านี่บ่พ่อ
นี่เศร้าเลย
ทำพิธีแบบนั่งสื่อวิญญาณบ่พ่อ
ยายช่วย ก็นั่งจุดธูปนั่ง
เพิ่นมากระซิบเลยบ่ครับ
บ้านนี้ก็มันบอกสองเทียเลย
อืม
บอกกับหอยลมแห้งกว่านี้
อืม
อืม
วือวือมาสองเทียสามเทียเนี่ยพอเธอบอกลมมาอีก
<laughs> มื้อนี้ลมอยู่เมื่อวานบ่มีลมบ่
ลมอีกแล้วพ่อแต่เว้า
มื้อวานมีลมบ่มื้อวาน
ว่า
มื้อวานนี่เป็น
มีมื้อนี้ล่ะลมแห้ง
บัดนี้ส่วน อ่า รัฐบาลไทยของเรานะครับผม พ่อก็ถือว่าฝันดีนะพ่อ ฝันว่าอิหยังก็มาจับกุ กับกุจีบ่หรือจั่งใด หรือที่แรกย่างมาพ้อหมอก่อนบ่
ว่ามาย่างมายืนอยู่นี่ล่ะ
อืม
ผู้บักใหญ่หนึ่งประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่ล่ะ
อืม
ก็ยืนใส่เสื้อลายขาว
ครับ
บอกว่าเพิ่นถามมันบ่ปากมันก็ยิ้มมุยมุยอยู่
อืม
เลยถือเสียมไปก้นกุจี้
เออ
แล้วก้นกุจี้ก็เสียมคนปั๊บปั๊บก็เจ็บเอาไว้ทางกุจี้ก็ได้เต็มคู่หน่อยเลย
เออ
โอ้ได้กุจี้ไปขัวสู้ยายช่วยกิน <laughs> นั่นน่ะ
ได้กุจี
ว่ามันฝันเดียวเด้
ก็ถือว่าฝันดีอยู่เดะเนาะ
แม่นแม่นแม่นนี่ล่ะ
ถือว่าฝันดีนะท่านผู้ชมครับ ฝันว่าได้นะครับผมได้กุจี
อืมได้นะ
วันนี้ส่วนตัวเลขของรัฐบาลไทยเราก็พ่อก็ยังยืนตัวเก่าอยู่
ตัวเก่า
บ่มีเปลี่ยนแปลงให้วิเลขตัวไทยวิ
ตัวเก่า แบบมันก็จำบ่ได้ที่บัด
รัฐบาลไทย
มันโดนเนาะ
นะครับผม นี่นี่
เอาตัวเดียวนั่นล่ะตัวเก่านั่นล่ะ
ยังตัวเดิมเลย
อืมตัวเดียวเลย
รัฐบาลไทย
นะครับคือ
ที่ได้แต่สี่สาม
แต่ว่าต้องก็อย่าลืมเลขโทรที่พ่อเห็น
อืม
อะไรพ่อเอาใบนั้นมาบัดนี้
อืม
ตัวนี้เปิดบานเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เออตัวนี้บ่เปลี่ยนแปลง
ตัวนี้เป็นรัฐบาลไทยของเรานะครับผมยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าถ้าเรามาจับใส่กับความฝันของพ่อล้ำนะครับ ผมก็คือว่าฝันดีมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ปล่อยตัวเลขให้ผมคลิปที่ที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็พ่อก็มานอนฝันอยู่นี่แหละ
ครับ
มานอนเฝ้า แต่เพิ่นมาเฝ้าให้รัฐบาลเพื่อนบ้านแล้วเนาะ
ครับบ้านนี้ก็มันเขาเจ้าไปซื้อแล้วเขาเจ้าก็โทรมาเขาเจ้าก็ว่าฝันดีเด้นี่แหละตัวนี้แหละนี่
อืม ครับ
งวดเลขใหญ่นี่ล่ะเพิ่นว่ากันว่าเลขอยู่แล้วเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเลขอยู่บ่พ่อ
อืม
อืม
โทรมาหลายคนอยู่
ครับ
ว่าฝันดีซื้อเลขตัวนี้เพิ่นว่านี่ล่ะ
แต่แปดหกห้านี่คือเลขโผล่ที่เชือกที่พ่อเห็นวันแรก
ครับแม่น
นะครับผมใครที่ได้ติดตามชมทางคลิปผมก็จะเห็นนะครับผมว่าพ่อ
เลขตัวนี้ก็งามเด้เนาะ
แม่นครับผมแปดหกห้าผมซื้อไว้แล้วพอลอตเตอรี่
อืม
แต่แต่พอได้แต่แปดห้านะ
อืม
ครับก็เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมนะครับผมก็คือ
ก็
นะครับ น้องเขาอาจจะให้งวดนี้เป็นงวดที่สามครบตามกำหนด หลังจากนั้นก็จะได้พาเพิ่นไป
งวดสุดท้าย
แม่นครับ
คันเว้าเรื่องไปวัดมันมันบ่ถือมันเป็นปีนไปตัวหนึ่งโอ้ย
อืม
บ่ค่อยมักพระตัวนี้ว่ะ
เพิ่นบ่ค่อยมักพระบ่
อืมมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ล่ะ
อืม บ่ค่อยมักพระว่าซั่น
เห็นบ่เห็นเว้าเรื่องพระมันก็ผิดแต้มหนึ่ง
อืมว่าง่ายๆว่าเพิ่นบ่อยากให้เว้าเลยตัวนี้เรื่องพระ
บ่เว้าเรื่องพระเลย
อืม
อ่า
ครับเดี๋ยวถ้ามีหยังเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยติดตามกับพ่ออีกโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับ
แต่มามื้อนี้ก็คือพ่อบอกว่าฝันดีแฮงนะครับผมก็เลยได้ตามมา
ก็ให้เฮงๆปังๆนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ
นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้ตัวเลขแนวทางแล้วนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยของเราหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็เพื่อนบ้านเย็นนี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆกับพ่อล้ำนะครับผมเราจะได้มาร่วมกันส่งดวงวิญญาณของน้องนะครับผมเนาะนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ